ต้องบอกเลยนะครับว่าสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาในตอนนี้ตึงเครียดอย่างมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหตุการณ์ปะทะบริเวณช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับระหว่างทหารไทยแล้วก็ทหารกัมพูชาเมื่อไม่นานมานี้นะครับซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนี้นะครับก็มีจุดเริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมาในขณะที่กองกำลังฝ่ายไทยนะครับลาดตระเวนตามปกติในพื้นที่ฝ่ายไทยแต่ว่าจู่ๆกลับได้เกิดเหตุการณ์ปะทะกันในช่วงเวลาสั้นๆนะครับระหว่างกองกำลังไทยแล้วก็กองกำลังกัมพูชานะครับที่บริเวณช่องบกอุบลราชธานีซึ่งจากสถานการณ์การปะทะกันดังกล่าวนี้นะครับจึงทำให้กองกำลังไทยจำเป็นจะต้องป้องกันตัวนะครับแล้วก็ปกป้องพื้นที่อธิปไตยของประเทศไทยซึ่งเป็นการดำเนินการตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศนั่นเองครับ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับเมื่อไม่นานนี้ทางด้านของกัมพูชาก็ได้มีการออกมาย้ำชัดถึงจุดยืนที่เรียบร้อยเลยนะครับโดยได้ออกมาปฏิเสธการเจรจาทวิภาคีกับไทยนะครับกรณีพิพาทพื้นที่ชายแดน4พื้นที่ซึ่งได้แก่ช่องบกปราสาทตาเมืองทมปราสาทตาเมืองโตแล้วก็ปราสาทตาควายนะครับและก็มุ่งมั่นที่จะใช้ช่องทางทางกฎหมายระหว่างประเทศนะครับโดยการยื่นเรื่องต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่าศาลโลกนะครับเพื่อตัดสินชี้ขาดโดยที่ทางรัฐบาลกัมพูชานะครับจะยังคงเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชานะครับหรือว่า JBC ซึ่งมีกำหนดจัดขึ้นในวันที่ 14 มิถุนายนนี้นะครับแต่ว่าจะไม่มีการพูดคุยวาระเรื่องของพิพาทสี่พื้นที่ดังกล่าวนะครับเนื่องจากมีการส่งเรื่องดังกล่าวไปยังศาลยุติธรรมระหว่างประเทศที่เรียบร้อยแล้วนะครับรวมถึงยังได้มีการออกมาเปิดเผยในช่วงสุดท้ายของแถลงการอีกด้วยนะครับว่าทางรัฐบาลกัมพูชาต้องการให้ประชาชนรำลึกเอาไว้ว่าช่วงเช้าของวันที่ 28 พฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมาเวลาประมาณ 5:30 น.ที่ได้เกิดเหตุปะทะกันระหว่างทหารไทยและก็ทหารกัมพูชาซึ่งทางด้านของกองทัพไทยได้เปิดฉากยิงใส่จุดที่กองทัพกัมพูชาประจำการที่หมู่บ้านเตโชมรกตจังหวัดพระวิหารซึ่งพื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นพื้นที่ที่ได้รับการยอมรับมานานแล้วว่าเป็นฐานทัพของกัมพูชาและการปะทะกันในครั้งนี้ก็ส่งผลให้ทหารกัมพูชาเสียชีวิตไปอย่างน่าเศร้าใจ ก่อนที่หลังจากนั้นครับล่าสุดนี้หลังจากที่ทางด้านของรัฐบาลกัมพูชานะครับได้มีการออกมาแถลงการที่พบว่ามีบางประเด็นในแถลงการนะครับที่พาดพิงถึงทหารฝ่ายไทยโดยล่าสุดนี้นะครับทางด้านของพลตรีวินไทยสุวารีนะครับโฆษกกองทัพบกก็ได้มีการออกมากล่าวถึงกรณีที่กัมพูชาได้ออกมาอ้างถึงเหตุการณ์ปะทะที่ช่องบกนะครับว่าการที่ทางกัมพูชานะครับออกมาอ้างว่าฝ่ายไทยเป็นฝ่ายที่เปิดฉากยิงก่อนนั้นยืนยันว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดเพราะว่าที่ผ่านมาทางด้านของกองทัพบกโดยผบ.ทบ.ได้เน้นย้ำหน่วยและกำลังพลให้เคร่งครัดในเรื่องของกฎการปะทะและขอยืนยันว่าการปะทะในครั้งนั้นเป็นลักษณะของการป้องกันตัวระดับบุคคลเนื่องจากขณะนั้นหน่วยได้รับข่าวสารว่ามีทหารกัมพูชาพร้อมอาวุธได้ลุกล้ำเข้ามาวางกำลังในพื้นที่ของประเทศไทยซึ่งฝ่ายไทยได้จัดกำลังขนาดเล็กเข้าไปเพื่อลาดตระเวนพิสูจน์ทราบแต่ฝ่ายกัมพูชาได้มีการใช้อาวุธตอบโต้จึงได้เกิดการปะทะดังกล่าวนั่นเองครับ และทั้งนี้นะครับล่าสุดจากรายงานของเว็บไซต์ชื่อดังนะครับอย่าง Global Fire Power 2025 นะครับก็ได้มีการรายงานเกี่ยวกับอันดับโลกของขุมกำลังพลทหารนะครับระหว่างประเทศไทยแล้วก็ประเทศกัมพูชานะครับว่าทางด้านของกองทัพไทยของเรานะครับมีจำนวนทหารทั้งหมด 363,850 นายนะครับซึ่งจัดอยู่อันดับที่ 14 ของโลกนะครับและก็อันดับที่ 2 ของภูมิภาคอินโดจีน ซึ่งเป็นรองเพียงแค่ประเทศเวียดนามเท่านั้นนะครับซึ่งมีทหารกว่า 600,000 นายหรือว่าอยู่ที่อันดับ 10 ของโลกนั่นเองครับ ในขณะที่ทางด้านของประเทศกัมพูชานะครับมีทหารทั้งหมด 221,000 นายนะครับซึ่งอยู่ที่อันดับ 23 ของโลก และนอกจากนี้นะครับสำหรับทางด้านของประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆนะครับอย่างประเทศเมียนมาซึ่งก็พบนะครับว่ามีทหารทั้งหมด 150,000 นายนะครับซึ่งอยู่อันดับที่ 38 ของโลก ประเทศมาเลเซียนะครับมีทหารทั้งหมด 113,000 นายนะครับซึ่งอยู่อันดับที่ 23 ของโลก ประเทศลาวนะครับมีทหารทั้งหมด 100,000 นาย ซึ่งอยู่อันดับที่ 53 ของโลก แล้วก็ประเทศสิงคโปร์นะครับมีทหารทั้งหมด 51,000 นาย ซึ่งอยู่อันดับที่ 71 ของโลก ในขณะที่ประเทศที่มีกำลังพลมากที่สุด 3 อันดับแรกของโลกนะครับก็คืออันดับที่1นะครับประเทศจีน ซึ่งมีทหารนะครับทั้งหมด 235,000 นาย อันดับที่2นะครับประเทศอินเดีย ซึ่งมีทหารทั้งหมด 1,455,550 นาย และอันดับที่3นะครับประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีทหารนะครับทั้งหมด 1,328,000 นายนั่นเองครับ และอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับเรื่องของข้อมูลกำลังพลหลักต่างๆในแต่ละหน่วยนะครับซึ่งก็ได้แก่ 1 รถถังนะครับซึ่งทางด้านของประเทศไทยของเรานะครับก็มีทั้งหมด 635 คันนะครับซึ่งอยู่อันดับที่ 23 ของโลก ส่วนทางด้านของประเทศกัมพูชานะครับมีทั้งหมด 644 คัน ซึ่งอยู่อันดับที่ 22 ของโลก และ2นะครับก็คือรถหุ้มเกราะแล้วก็ยานเกราะต่อสู้ทหารราบนะครับโดยทางด้านของประเทศไทยของเรานะครับมีทั้งหมด 16,935 คันนะครับซึ่งอยู่อันดับที่ 31 ของโลก ส่วนทางด้านของประเทศกัมพูชานะครับมีทั้งหมด 3,627 คันนะครับซึ่งอยู่อันดับที่ 77 ของโลก และ3นะครับสำหรับกำลังพลทางอากาศนะครับโดยทางด้านของประเทศไทยของเรานะครับก็มีเครื่องบินขับไล่นะครับทั้งหมด 72 ลำ ซึ่งอยู่อันดับที่ 26 ของโลกนะครับส่วนทางด้านของประเทศกัมพูชานะครับมีจำนวน0ลำ ซึ่งอยู่อันดับที่ 145 ของโลกนะครับและในส่วนของเครื่องบินจู่โจมนะครับทางด้านของประเทศไทยของเรานะครับก็มีทั้งหมด 20 ลำ ซึ่งอยู่อันดับที่ 27 ของโลกนะครับส่วนทางด้านของประเทศกัมพูชานะครับมีจำนวนทั้งหมด0ลำ ซึ่งอยู่อันดับที่ 145 ของโลกนั่นเองครับ
การที่จะได้เห็นทหารออกไปสู้ก็ต้องเป็นยามที่เลวร้ายที่สุด เวลาที่พวกเราถูกมองว่าเป็นพวกงี่เง่านั่งกินแต่ภาษีไม่สร้างประโยชน์นี่แหละนั่นแสดงว่าทุกคนอยู่กันอย่างสงบสุขไม่ใช่เหรอ
ถึงแม้ในชั่วชีวิตนี้จะออก
ញឹមណាតព្រោះស្រូវហ៎ព្រោះស្រូវព្រោះស្រូវឆាប់អស់។
អមមៀងផាត់ផាយសងខាងផាត់ផាយអ្នកផុតផាត់ផាយផាត់ក្របកំភ្លើងទៅឆ្ងាយផាយផុតផាត់បោផុតផាត់ផាយផាត់ក្របកំភ្លើងវែងខ្លីទៅឆ្ងាយផាយផុតផាត់ពុតផុតផាត់ផាយផាត់ក្របកំភ្លើងវែងខ្លីទៅឲ្យឆ្ងាយផាយផុតផាត់ ផុតផាត់ផាយ ផាត់គ្រាប់កំភ្លើងវែងខ្លីទៅឲ្យឆ្ងាយ ផាយផុតផាត់ យៈផុតផាត់ផាយ ផាត់គ្រាប់កំភ្លើងវែងខ្លីទៅឲ្យឆ្ងាយ ផាយផុតផាត់ ពុទ្ធោអរហង្គ អត់អាត់ ផាត់ឲ្យឆ្ងាយ ធម្មោអរហង្គ អត់អាត់ ផាត់ឲ្យឆ្ងាយ សង្ឃោអរហង្គ តាំងស្មារតី កំភ្លើងវែងខ្លី ជ្រុះអស់ណាគ្រូ។
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์